โอ้โหแปลงผักน้อยๆของน้าเล็กฮะอันนี้ก็เป็นผักปลอดสารที่เราปลูกเอง นะ ก็เป็น watercress กับสะระแหน่นะ ปลูกจากการกินเหลือนะ เขาเอามากินกับส้มตำแล้วมันเหลือไง นี่ ผัก watercress เนี่ย เรามาจิ้มเลยนะเนี่ยฮะ อันนี้สะระแหน่เนี่ย ไปตลาดซื้อของมานะซื้อผักมากินแล้วมันเหลือก็เลยเอามาจิ้มนะ ครั้งต่อไปเราไม่ต้องซื้อแล้วครับ เห็นไหมฮะสวยงาม นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะ หากระบะหา อะไรอุปกรณ์ที่เราเหลือใช้เนี่ยมาใส่ ในที่สุดเราก็จะได้ผักที่ปลอดสารนะ ไว้กินเองอย่างสะอาดและปลอดภัย สุดยอด